อาการเริ่มของแผล
เริ่มกดทับค่ะ
กดทับ
เริ่มแรก
เป็นทั้งสองข้างไหมคะสองข้างเลย
สองข้างเริ่มสองข้างแล้วค่ะ
ก็คือน้องเริ่มเป็นแผลกดทับทั้งสองข้างว่าไงลูกว่าไง
แต่แผลภายนอกอยากคุยเขาชอบคุย
จะเล่นกับป้าป้า ว่ายังไงคะป้าไม่อยากกล้าจับตัวหนูลูก
แต่แผลภายนอกที่เป็นมาก่อนหน้านี้ก็แห้งดีแล้วค่ะ
แห้งดีแผลภายนอกแห้งดี
เหลือแค่ทาครีมทุกวันครีมยา
ว่ายังไงคนสวยขนเยอะเลยลูก ว่าไงลูก
ตอนนี้ก็ห่วงเรื่องภาวะน้ำตาลที่ไม่คงที่ค่ะ
เหรอ
ต้องคอยเช็คอยู่ตลอดเช้าเย็นกลางคืน
ซึ่งหมอมีเครื่องเช็คอยู่ตลอดใช่ไหม
นี่ค่ะมีเรียบร้อยค่ะ
เป็นเครื่องนี้เช็คตลอด24ป่ะคะ
เราต้องเราเช็คเป็นช่วงเวลาค่ะ
อ๋อคือทุกทุก
ใช่ค่ะ ทุกๆ8 ชั่วโมง
เช้าเย็น
ทุก 8 ชั่วโมง
เช้าเย็น 8แล้วก็12 ชั่วโมงแล้วแต่อาการค่ะเช้าเย็น
ทุก8 ชั่วโมงมันห่างไปเปล่าคะ
ไม่ห่างใช่ไหมเพราะว่าเราต้องเจาะ
ไม่ห่าง
น้องเจาะเลือดอะค่ะน้องจะเจ็บ
เลือดเขาทุกครั้งเพราะเขาจะเครียด
อ๋อเขาจะเครียด
ใช่ค่ะ
อ๋อการเช็คน้ำตาลคือต้องเจาะเลือดอ๋อโห
ใช่ค่ะเจาะนิดนึงสแต็ปเลือดแล้วก็
เจาะเลือดแล้วก็มาจิ้ม
ว่ายังไงลูกว่ายังไง
หนูจะอาศัยช่วงที่ เวลาที่จะคีบเวรนะคะแล้วพอเราแทงแคทแล้วเลือดจะออกแล้วน้องจะได้เจ็บแค่ครั้งเดียว
เข้าใจ โอเค ว่ายังไงลูกว่ายังไงป้าไม่กล้าจับตัวหนูลูกว่ายังไง ว่ายังไงคะว่ายังไงลูก
อยากเล่น
เขาก็อยากเล่น
อยากสัมผัส
ว่าไงลูก
เขาก็อยากเล่น
ว่ายังไง ป้าไม่ได้จับหนูนะหนูจับป้า ขอกอด
เออโอ้
ป้าไม่ผิดสัญญานะป้าไม่ได้จับหนูหนูจับป้านะ
อย่าจับหน้าอย่าจุ๊บ
ขนทั้งตัวเลยลูก ว่ายังไงคนเก่ง
เนี่ยนะ
ไงคะโอ้ว่าไงลูกว่ายังไง ว่ายังไง ตอนนี้ก็อายุประมาณ
ไหมจะขึ้นไหม
พอน้องลุกปุ๊บ เนี่ย
หนักไหม
ที่นั่งกันอยู่เนี่ยไม่ใช่แล้วนะพี่ เตรียมจังหวะ
ทางไหนทางไหนถ้าเธอจะขึ้นเธอต้องเอาขาไหนดึงออกมาเนี่ย
ไม่ขึ้นตรงนะครับขึ้นตรงเลยพี่
ขานี้เปล่า ขานี้ดิ นี่ขานี้เธอต้องดึงออกมานี่นี่ขานี้เนี่ย
อันนี้คือขึ้นตรงเลยนะ
อันเนี้ย
อย่าไม่โชว์อ่ะ
ดึง อันนี้
พร้อมแล้วเนี่ย
อันนี้ดึงออกมา
อ่านยังจิกแล้วเนี่ย
ดึง
พื้นไม่ลื่นด้วยเนี่ย
อันนี้ดึงดึง
อ้าวเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ชะลอก่อน
สัญญาณเตือนมาแล้ว
ไหมเจ็บไหม
นอนตักข้อก่อนนอนตักข้อ